สวัสดีค่ะพ้อกับช่องยายแหล่แชลแนล มื้อนี้พามาเบิ่งของใหญ่ <laughs> ของใหญ่นะคะ เอาลงกระถางเมื่อเช้านะคะ จัดช่อเมื่อเช้านี้เองเนี่ยเป็นเดฟนะคะ เดฟที่มีอยู่แล้วซื้อมาไว้ดนแล้ว เอามาเลี้ยงไว้มันออกหากแล้วก็เลยเอามา มาใส่กับสับปะรดสีนะคะ แขวนนะคะหนัก ค่อนข้างจะหนักมากนะคะ อ่ะ อ่ะค่ะ อืม แต่ว่าก็งามอยู่นะคะ ตรงนี้ยังไม่บานนะคะ ยังไม่บานออก กลีบยังไม่ นี่เลย กลีบห้อมจะซื้อมาค่ะ กลีบมันยังบ่ทันบานก็เลยเบิ่งบ่ทันงาม สีมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็สวย นี่ อันนี้ก็สวย เห็นไหม มันก็สวยนะคะ ใส่เดฟ เพราะว่า อัน เคราฤาษีมันบ่ค่อยทนน้ำทะเลไหมค่ะ มันอยู่ใกล้ชายทะเลเนาะ ลมทะเลร้อนๆเข้ามานี่ เคราฤาษีข่อยมันไหม้แหม เนี่ย มันไหม้เดี๋ยวเอามาฟื้นฟูที่บ้านที่ตายไปก็ตายนะคะ ก็เลยว่าลองเอาเดฟมาแขวนดีกว่า ลองเบิ่งการที่สิอยู่กับลมทะเลร้อนๆเข้มๆอะแหมค่ะ คิดว่าเดฟเพิ่นน่าสิทนได้ เพราะว่าเห็นอยู่บ้านบ้านเจ้านายน่ะ เดฟ ที่มันตากแดดมันก็จะออกสีเหลืองๆนะ แต่อันนี้ยังบ่ทันเคยตากแดดนะคะ เพิ่งซื้อซื้อมามาเลี้ยงไว้ อันนี้คือรอดตายแล้ว ก็เลยเอามาลองจัดช่อเบิงเอาไปแขวนตรงจุดที่ มีแดด แน่ แห้งแน่ จุดที่คิดว่าแขวนนั่นเคราฤาษีแล้วมันสิตาย มันสิไหม้นะแม่ค่ะสิเอาเดฟลองไปแขวนเบิง อาจจะเปลี่ยนสีบ้าง แต่ว่าก็คงบ่ไหม้คือจังมันไหม้อัน คือจังมันไหม้เคราฤาษีนะคะ แดดแน่ลมทะเลแน่มันก็สามารถที่สิไหม้เคราฤาษีได้คือกันนะคะ มันจะออกเป็นแบบนี้เลยนี่เทาๆอย่างนี้เลยนะคะ เหมือนรอยไหม้เลยนะคะ เห็นไหม อันนี้คือของของเก่า นะคะ ต้องเอามาอัน เลี้ยงฟื้นฟูสภาพเพิ่นแน่น้อยนึง อันที่โชว์ได้ก็เอาไปบ้านเจ้านายนะคะ อันที่โชว์ไม่ได้เราก็มาเลี้ยง ดูแลที่บ้านนะคะ งามบ่ ปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตามสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศ เพราะว่า เนี่ยแหละคือจังยายแหล่เว้าให้ฟังว่า เคราฤาษีเพิ่นเพิ่นส่วนใหญ่เพิ่นสิมักห่มหลายกว่าแดดเนาะ แล้วที่นี่อั่นเฮาก็สิแขวนแต่เคราฤาษีไว้ในห่มในห่มดอกไม้ก็สิไปกระจุกแต่อยู่ในห่มเนาะค่ะนะ ก็เลยว่าเออเฮ็ดจักกระถางที่มันสามารถทนแดดได้หลายกว่าเก่า อ่าเนี่ย ก็สิเอาไปแขวนเบิ่งแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่นไหม้เพิ่นลวกก็แปลว่าต้องเปลี่ยนคือกันนะคะ ต้องปรับใหม่คือกัน ขยับหม่องแขวนนะคะ อ่า ไม่มีอะไรเลยวันนี้พามาดูของใหญ่แค่นั้นเอง โอเค ขอบคุณมากนะคะ ไร้สาระจริงๆ